สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ผม JIMPENTO นะครับ วันนี้จะมา แนะนำ deck กันเป็น deck ของโยมิยะ นะฮะ คิดว่าถ้าคนเล่นเป็นแล้วน่าจะรู้เรื่องกันแล้วนะ ว่า deck นี้มันอะไรยังไง แต่ว่าที่ผมจะมาแนะนำเนี่ย น่าจะเป็นคนที่อาจจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะ อ่าใน deck จะประกอบด้วยหลักๆ คือโยมิยะกับซิงชิวนะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ย แล้วแต่ละกันว่าชอบอะไร แต่สำหรับผมผมใส่ซิงหลิงไว้ เพราะว่าจะเล่นเป็นสองไฟให้ลูกเต๋าไฟออกเยอะๆนะ เพื่อให้โยมิยะเนี่ยมีการ์ดเล่น โดยที่ หลักๆไอเดียการเล่นก็คือเอ่อเดี๋ยวเล่นให้ดูเลยดีกว่านะขี้เกียจอธิบาย <laughs> ไอเดียคือต้อง set ulti ซิงชิวให้ได้ครับ แค่นั้นเลย ขอแค่มี ulti ซิงชิว ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า ผมจะสู้ไหวไหม เพราะว่าผู้เล่นที่นั่งอยู่ในนี้ในร้านเนี่ยบางทีมันก็เก่งนะเว้ย ถ้าเต่าเราไม่ดีพอเนี่ย บางทีก็แตกได้นะฮะ อ่ะ มาลองสู้กับทีมนี้กัน โอ้แต่เป็นทีมน้ำกับไฟเหมือนกันเลยเว้ย อ่ะ ลองดูไม่เป็นไร จัดไปครับ โดยที่นะครับ ไอเดียของการเล่นทีมโยมิยะเนี่ย มันจะ หลักๆ คือต้องมีการไล่ไล่ skill ของโยมิยะคาไว้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหยิบการ์ดทีหลัง ทีนี้เนี่ยพอพอเราละเออ skill โยมิยะเนี่ยคือนาวาบิ Fire Dance ก็คือ skill ธาตุเนี่ยต้องไล่ก่อนหนึ่งครั้งถึงจะโจมตีได้ ซึ่งมันอาจจะต้องเสียเวลาหนึ่ง turn นะครับ หรือว่าหนึ่ง หนึ่งรอบ ในในตานั้นๆ ซึ่งมันอาจจะเสียเวลาแต่ว่าถ้าเรา set up เสร็จแล้วเนี่ย โดยที่ ผมแนะนำว่าให้หยิบการ์ด skill ของโยมิยะไปด้วย คือสำคัญมากนะฮะ ถ้ามีการ์ดโยมิยะด้วยเนี่ย damage จะมหาศาลมาก เป็นยังไงเดี๋ยวลองเล่นดู ไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ไหมนะรอบนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปด้วยแล้วกันนะ ถ้าเกิดระหว่างเล่นมันมีอะไรถูกต้องหรือผิดพลาดอะไร <laughs> อ่า โอเค เท่าที่มาเนี่ย ผมจะ set set up ไปมอนกับคุณคุณเทียนให้ได้นะฮะ เออการ์ดรอบนี้ดูดูไม่แย่นะ แต่ไม่รู้ว่าลูกเต๋าจะแย่ไหมนะ ปกติแล้วนะครับ ผมจะพยายามเซตซิงชิวให้ได้ก่อน เพราะว่า
雨だれ石をもうがつ。
เพราะว่าซิงชิวอะครับ พอเขาปาด skill ธาตุเสร็จอะเขาจะมีโล่ขึ้นมานะ ซึ่งเป็นโล่ที่ลด damage มันเหมาะมาก อ่ะ อันนี้ไม่ไม่ work เลยเห็นไหม ตาแรกเนี่ย ผมยังไม่อยากเล่นโยมิยะ ดังนั้นเนี่ยผมจะยังพยายามหาเต่าน้ำให้ได้เยอะที่สุดก่อน อ่ะโอเค อันนี้ใช้ skill ธาตุได้ละ แต่เสียดายว่าเซตไบมอนไม่ได้ เดี๋ยวผมอาจจะต้อง ทำอะไรสักอย่าง <laughs> อยากจริงๆ ถ้าเป็นไม่ได้อยากวางการ์ดใบนี้ให้ได้ อ่ะ วางได้นี่หน่อย เออ โอเค งั้นวางก่อน คือตาแรกยังไงก็ต้อง set up ให้ได้ครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ อันนี้ใช้สองเต๋า โอเค น่าจะ น่าจะได้ตี ได้ตีทีหนึ่งเป็น skill ธาตุ โอเค เราใช้เต่าให้คุ้มไปเลยแล้วกันนะรอบนี้ ไปไปมอน อ่า ทีนี้ ในตอนนี้เนี่ยผมมีให้มีตัวเลือกว่า ผมจะใส่หอกให้เซียงหลิงได้ หรือผมจะเอาซิงชิวกด skill ธาตุตีดี ซึ่งผมคิดว่าผมเอา skill ธาตุตีก่อนดีกว่า เผื่อว่าเดี๋ยวตาหน้าๆอาจจะมีเอ่อแวกเนอร์โผล่มาให้ผมกดใช้ skill เอ่อการ์ด
この件はわかるかい？
เผื่อใช้การ์ดอาวุธฟรีๆได้นะเออ เฮ้ยโอ้โหเขาเล่นสองน้ำเขาเลยมีลูกเต๋านะโอ้โห
万物の形へ変化する。
อ้าวเขาก็เปิดโล่เหมือนกันครับ อ่ะผมไม่มีอะไรเล่นแล้วงั้นผมต้องข้ามตานี้ไปก่อนจบ turn แล้วครับ ผู้เล่นตรงนี้เนี่ยประมาทไม่ได้เลยนะเอาจริงๆ แล้วดูนี่เขาเขาเล่นน้ำเสร็จเขาจะวางเซี่ยงหลิงต่อเลยเห็นปะ
熱々でしょ。
โอ้แล้วได้วางด้วย เอาแล้วไง <laughs> ปวดหัวเลย คือการ์ดเขาดีไปเปล่าวะ <laughs> แย่ละอันนี้อันนี้แย่ละเพราะว่า damage มหาศาลแน่นอน โอเคโชคดีไปที่มันยังไม่หนักเท่าไหร่นะฮะ เกือบแล้วเสียวเลยอ่ะคือถ้ามีตัวเสกน้ำกับโกบ้านี่คือน่ากลัวมากอุ๊ย โอเคถ้าเต่ามาอย่างนี้ มีลุ้นอยู่ครับว่า ภายในเอ้ยเราเล่นได้เลยเพราะว่าเรามีไปมอนวางอยู่ด้วย นะ เรามีเต่าล้นๆนะฮะโอเค เอามาดูกันครับ อ่านี่ผมเปิด ulti ได้แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพอผมเปิด ulti เสร็จอะ ผมจะสลับไปที่ Yoimiya แล้วเล่นต่อเลย ถ้าเป็นไปได้นะ จะลองดูว่าจะไหวไหม Lithic Spear นี่เดี๋ยวผมค่อยใส่แล้วกันไอ้การ์ดนี้ก็เดี๋ยวค่อยใส่นะ โอเคงั้นเริ่มเลยลำเสร็จแล้ว ปั๊บ
古華奥義。
เปิด ulti ครับเสร็จแล้ววิ
容赦はしない。
โอเค skill ของ Mirror Maiden เนี่ยถ้าเราโดนธาตุน้ำตีเนี่ยเราจะโดนตีแรงขึ้นบวกหนึ่ง สอง turn ดังนั้นเนี่ยระวังด้วยนะซึ่งซิงชิวผมใกล้ตายแล้วแต่ว่า ประเด็นคือซิงชิวผมลำเสร็จแล้วนะ <laughs> ซิงชิวผมเสร็จละทีนี้ผมจะเอาซิงหลิงมาวางโกบ้าให้ได้แล้วก็เดี๋ยวจะตาหน้าเนี่ยผมจะเริ่มเล่น Yoimiya ละนะ โอเค
もう待ちきれない。
เสียดายที่จริงๆแล้วผมอยากใส่ Lithic Spear นะแต่ว่า แอบยากนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะ โอเคเขาแจ้งจบ turn แล้วดังนั้นเราฟรีแล้วครับเราทำอะไรก็ได้ อ่ะผมขอวางโกบ้าก่อน
熱でしょ。
อ่าแล้วเราก็ได้เล่นต่อเพราะว่าเขาจบ turn ไปละ ทีนี้ผมจะสลับเป็น Yoimiya ขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่เฮ้ยไล่ไล่ได้ปะวะโอเคเรามีเต่านี่เรามีเต่าฟรีครับ โอเค
遊びに行こか。
ใช่ไหมใช่สิ เราไม่ต้องแลกการ์ดครับเพราะว่าทุกทุกใบเนี่ยมีประโยชน์กับเราหมดเลยนะและอันนี้มันต้องใช้เต่าไฟดังนั้นเนี่ยเนี่ยมันวางไม่ได้ผมก็ต้องเสกเต่าไฟเพิ่ม โชคดีที่มีใบนี้ อ่ามาละทีนี้เราวางอันนี้ได้ละเราสามารถไล่รอได้ละตาหน้าเนี่ยเรารอยิงเลย ใครโผล่หน้ามาเราสอยเลย
花火見いひん？
ไม่รู้ว่าจะตายเลยไหมใน turn เดียวต้องรอดูกันครับ อึ๊บแต่เดี๋ยวมีนะถ้าจะโดนไฟพ่น โดนน้ำด้วยปะวะ ติดไฟ อ่าเราพ่นกลับโอเคโล่เขาแตกครับ เรามีลุ้นละ โอเคการ์ดไม่แย่แต่ทีนี้ลูกเต๋า เรามีโอมนี้ การันตีสองลูกจากไปมอนนะแต่ว่า อ๋อโหไม่สวยเลย รูดทิ้งให้หมดครับ เราต้องการไฟให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้เพราะว่า โอ้โหอันนี้เขาอันนี้เขาเรียกว่าสวยครับ สวยของแท้นะ โอเค เขาเลยเริ่มก่อนนะ ดูซิเขาจะทำอะไรอ๋อเขาสลับ ทำไมเขาสลับเซี่ยงหลิงมารับ อืม เสียดายที่อะไรรู้ไหมครับถ้าเรามีการ์ด อะไรอ่ะ อ่าถ้ามีถ้ามีธนูอ่ะถ้าเราใส่ไอ้ Skyward Harp ด้วยเนี่ยตายเลยนะ มั่นใจว่าตายผมมั่นใจมากแต่อันนี้ไม่ตาย อันนี้ได้แค่แปด อันนี้ยิงธรรมดาสามแปะไฟต่อแล้วดาบน้ำซิงชิวตามด้วยสี่ damage ครับ ถ้าเราแปะไฟได้เนี่ย ดาบน้ำซิงชิวจะได้สี่ damage มันแรงมากเว้ย อ่ะทีนี้โอ๊ยแย่ละ อันนี้น่ากลัวแล้วครับซิงหลิงซิงหลิงเขา คือ ต้องยิงทิ้งเลยเพราะว่า ผมไม่อยากให้เซียงหลิงเขาเปิด ulti ได้ ผมต้องยิงทิ้งเลย ต้องยอม
急に
ดาบแต่ดาบน้ำเราออกเรายังออกต่อนะนี่เดี๋ยวเห็นเห็นไฟปะกับน้ำต่อเห็นปะ
喉が渇いた。
คือต่อให้ตรงนี้ตายไปแล้วอ่ะไอ้ดาบน้ำกับ skill ที่มาจากนาวาบิไฟแดนซ์จากการ์ดครับ
万物の形へ変化する。
มันจะยังออกต่ออยู่ นะ มันโคตรมันโคตรแรงเลยนะดังนั้นเนี่ย อันนี้ผมยิงต่อได้เลย ยิงรัวๆเลยครับ เหลือตัวเดียวละ เห็นไหมคือถ้าเรา set up ซิงชิวได้
水は
มีการ์ดเยมิยะเนี่ยทุกอย่างจบเลยครับ
永遠に消えぬ。
มันจะเจ๋งมากนะ ทีนี้ก็ คือถ้าเหลือสามหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่ได้เล่นพลาดอะไรยังไงเนี่ยสบายละเพียงแต่ว่าไอ้ที่น่ากลัวคือกองตรงนี้ครับ ไอ้ summon ตรงเนี้ยน่ากลัวดังนั้นเนี่ย เออผมจะหนี <laughs> ผมจะเอาเซียงหลิงออกมารับนี้ปะวะเดี๋ยวนะตายปะวะ ผมสงสัยว่าตัวไหนมันจะยิงก่อนวะ ผมไม่รู้ว่าน้ำจะยิงก่อนหรือไฟจะยิงก่อน สี่กับสอง อ่ะเรามาดูกันว่าจะตายไม่ตาย ถ้าตายไม่เป็นไรผมเพราะว่าผมมีซิงคิวกับซิงหลิงอยู่เนาะดังนั้นลองดูครับ อย่าไปกลัวเฮ้ยน่าจะใช้เต่าทิ้งว่ะ เพราะว่าอุ๊ยโอ้โหตายตายจริง <laughs>
遊びすぎたかもしれへん。もう
อือ ตายจริงๆโอเคตาหน้าเขาได้เริ่มก่อนดังนั้นผมขอเล่นซิงหลิงดีกว่า
待ちきれない。
เอ้ยโอ้ถ้าเมื่อกี้เอาซิงชิวขึ้นได้สี่ damage เลยนะ แย่จังไม่เป็นไร คิดว่าได้เปรียบอยู่ครับ ถ้าไม่ได้พลาดอะไรจริงๆเพราะว่าเขาหมด summon แล้วไม่มีตัวที่เขา summon ได้ละ เราต้องการไฟมาเล่นซิงหลิงเนาะ อ้าว ก็ยังดีที่ได้ออมนี้มา ทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นการ์ดในมือบ้างละ
容赦はしない。
โอ้ย เดี๋ยวผมจะ ขออันนี้ก่อน Lucky Dog เป็นการ์ดที่ดีนะผมแนะนำ อืม ใช้แล้วสลับเดี๋ยวเขาจะ ulti แน่เลยอ่ะผมกลัวเขา ulti มากเลยดังนั้นยังไงดีวะเนี่ย ซิงหลิงเสกโกบ้าไหม อ่าถ้าใช้ skill ธาตุบวกเลือดสองนะครับสำหรับไอ้ artifact ที่ผมเพิ่งใส่ไป
熱々でしょ。
Lucky Dog นะ เป็น artifact ที่ดีนะฮะนั่นถ้าถ้าไม่ตายจริงด้วยว่ะ
鏡の花、
แต่
水のように散れ。
ไหวอยู่มั้ง โอเค ห้า damage นะแล้วก็บวกหนึ่งเมื่อกี้เพราะว่าโดนติด flexion อยู่ reflection อ่าฮะ ทีนี้การ์ดผมไม่เหลือแล้ว ผมต้อง เออ ผมต้องเลือกว่า จะทำอะไรต่อซึ่งผมคิดว่าผมจะวางการ์ดอันนี้ แล้วผมก็เอาโคโคมิจั่วการ์ดเพิ่ม ผมรู้สึกว่าเซียงหลิงผมตายแน่เลยวะ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเรายอมเพื่อที่เดี๋ยวซิงชิวจะขึ้นมาละแล้วเดี๋ยว เอ่อตัว มิลเลอร์ไมเดนน่าจะติดไฟนะฮะ ถ้าเราคำนวณคือถ้าฝั่งนู้นไม่มีการพลิกเกมอ่ะผมคิดว่าก็ ค่อนข้างมั่นใจว่าเราชนะนะ เออถ้าถ้าเขาไม่ฮิว ซึ่งตอนนี้ไม่มีฮิว แล้วถ้าเนี่ยผมมั่นใจว่าเดี๋ยวเซียงหลิงน่าจะตาย อ่าโอเคตายจริงด้วย
急に喉が渇いた。
ทีนี้เนี่ย
雨だれ石をもうがつ。
มิลเลอร์ไมเดนก็ไม่มี ulti ดังนั้น damage เราไม่เดี๋ยวนะ เขาใช้ skill ท่าเราตายปะวะ ชิเป่งละอุ้ยเราเลยเริ่มก่อน <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมมันเสียวมากเลยนะเอาจริง โอเค เราแค่ต้องการเต่าน้ำครับตอนนี้ ซึ่งน่าจะพอแล้วจริงๆแค่ปาด skill ธาตุน่าจะชนะเลย นะไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ฮึบอ่าสี่ damage พอดีครับจบ แหม
この身、吹雪と化せ。
โอเค ไอ้พวกไอ้พวกไอ้คนที่นั่งอยู่ในร้านที่เป็นนั่งร้านประจำอะครับ มันจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ค่อนข้างค่อนข้างเก่งเลย มันจะระดับพอๆกับผู้เล่นทั่วไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครอยากฝึกฝีมือก็มาเล่นกับไอ้พวกนี้ได้ ไม่ต้องดูดีๆนะ เพราะว่ามันจะมีคนที่นั่งแบบมารายสัปดาห์ปนมาด้วยนะฮะ วิธีเช็คก็กดที่หนังสือตรงนี้ก็ได้ครับว่านี่ตรงนี้แขกที่มาท้าทาย อันนี้จะมารายสัปดาห์ ถ้าไม่ได้อยู่ในชื่อนี้เนี่ย แสดงว่าที่เหลือเนี่ย ตัวตึงหมดนะ อย่างแอดแอดแอตราเนี่ยก็ตัวตึงนะฮะ มามาใครก็เก่ง อ่า แต่แว็กเนอร์ไม่ใช่นะ ลองไปหาในห้องนี้ อ่า นานา นานายะก็ใช่นะฮะ เคอร์ฉิงไม่ใช่ เคอร์ฉิงมารายสัปดาห์ ผมจำได้ว่ามีคนหนึ่งนะ เขาไม่ได้อยู่อยู่ไหนวะ อืม ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าประมาณนี้นะ คือ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเหมือนกันว่าการ์ดอะไรยังไงนะ เดี๋ยวไปดูที่ deck กัน โดยที่ deck ของ Yoimiya ของผมนะครับ หลักๆแน่นอนครับ ต้องเป็น Yoimiya กับซิงชิว ทีนี้เนี่ย เซียงหลิงเนี่ยมีก็ดี หรือจะเป็นโมนาหรือตัวโอชินิตก็ได้ ขอให้เป็นน้ำผมว่านะ หรือน้ำแข็งก็ได้นะ จริงๆแล้วไม่ได้แย่อะไรนะ คือค่อนข้างฟรีครับช่องเนี้ย ช่องเนี้ยฟรี แต่ให้แนะนำเป็นไฟน้ำน้ำแข็งนะ ไฟฟ้าผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่จะเล่นก็ได้ คือขอขอขอให้เป็นธาตุไฟน้ำน้ำแข็งไฟฟ้าสี่ธาตุนี้ เพราะว่ามันทำปฏิกิริยากันง่ายนะครับ เวลาเราสลับตัวอะไรมัวซัวซัวเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำนะ ทีนี้อ่ะมาดูการ์ดตรงนี้กันบ้าง การ์ดที่สำคัญเลยนี่คือใบนี้ครับ ใบนี้ต้องมี จะสังเกตว่าถ้าถ้าร่ายได้เนี่ย ทุกครั้งที่เรายิง skill ธรรมดาของ Yoimiya ครับ มันจะมีลูกไฟติดเป็นหนึ่งลูก แล้วมันจะทำการแปะธาตุต่อให้ดอกแรกของเราเป็นล้างธาตุออกอะแต่ว่ามันจะมีดอกตามไปหนึ่งดอกแปะไฟ เสร็จแล้วไอ้ดาบน้ำซิงชิวอะมันจะเข้าไปซ้ำทำให้เกิด damage ระเหยทำให้เกิดเป็นสี่ damage นะ มันแรงมากถ้าเกิดเราใส่การนี้ให้ได้นะ แล้วถ้าจะปิด job ด้วยการเวียน one hit เลยก็คือต้องต้องมี Skyward ถ้ามี Skyward เนี่ยสิบ damage การันตีแน่นอน ถ้าเขาไม่มีโล่นะ เออถ้าเขาไม่มีโล่ย้ำเออฆ่าได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบ Lucky Dog คือนี่ครับ ด้วยความที่เราต้อง set up นานมาก ด้วยความที่ซิงชิวกับเซียงหลิงเนี่ย ปกติผมจะเอามาเล่น สองตัวนี้ก่อน ดังนั้นเนี่ย Lucky Dog ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเราต้องกด skill ธาตุเพื่อสะสมพลังงานไปก่อน พอเรากด skill ธาตุเนี่ยไอ artifact ชิ้นนี้เนี่ยจะ heal เราเพื่อยื้อเวลา ยื้อเวลาจนกว่า Yoimiya จะได้ออกมาเล่นนะดังนั้นเนี่ย สำคัญมาก Lithic Spear ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ช่วยได้นะฮะเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้ใส่เลยเพราะว่า มันไม่มีโอกาสให้ใส่ฮะเพราะว่าจังหวะมันต้องเล่นแล้วมันก็ต้องเล่นไปเลย ดังนั้นเรา เราอย่าไปห่วงมากว่าเออเราจะไม่ได้เล่นหรือไม่ได้ใส่แต่เอาไปก่อนก็ดี บางจังหวะถ้าเกิดได้ใส่อ่ะไอ้ Lithic Spear เนี่ยมันจะใส่โล่ป้องกันให้หนึ่งหน่วยตามจำนวนตัวละครหลี่เย่ ทีนี้เนี่ยเรามีใครบ้างเมื่อกี้มีเซียงหลิงกับซิงชิวอย่างน้อยเราได้โล่ละสองถูกไหม เออดังนั้นเนี่ย ช่วยได้นะฮะ ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยอันนี้ Artifact Artifact จริงๆแล้วไม่ไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะสำหรับ Artifact ไฟเพราะว่า มันไปเหมาะกับตัวที่ใช้ลูก เต๋าไฟเยอะๆมากกว่าโดยที่ Yoimiya เนี่ยโจมตีปกติเขาใช้แค่หนึ่ง Yoimiya เป็นตัวที่ประหยัดเต๋าธาตุมากนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ค่อยแนะนำอาจจะลองดูเป็น มันจะมีอยู่อันหนึ่ง Gambler ก็ได้ Gambler ถ้าถ้าเกิดเราฆ่าได้เราได้เต๋าเพิ่มนะฮะอันนี้ก็ได้เหมาะดี อ่ะลองเปลี่ยนเลยก็ได้อ่ะจะได้นึกภาพออกง่ายๆจริงๆมันมีอีกนะไอ เซตอะไรนะ เอาเป็นว่าเซตประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้พอสังเกตไหมครับว่า เอ่อการ์ด artifact เราอ่ะ มันสามารถวางง่ายๆเลยดังนั้นเนี่ยมันก็จะประหยัดแล้วไม่ต้องใส่ทีมาอุส นะไอทีมาอุสที่ทำให้เราใส่ artifact ได้ฟรี ไม่ต้องใส่นะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าอาวุธก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นสำหรับ comp นี้ อาวุธเนี่ยมีแค่ Yoimiya แค่ใส่แค่นั้นก็จะแรงที่สุดแล้วซึ่ง เมื่อกี้ก็ไม่ได้ใส่ด้วยนะฮะก็ยังชนะได้อยู่แต่ก็เฉียดฉิวนะเออ คือถ้าได้ใส่เนี่ย one hit แน่นอนตัวที่ไม่มีโล่ แต่เมื่อกี้บังเอิญบังเอิญไม่ได้ใส่ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ใส่แวกเนอร์เพราะว่า อาวุธเนี่ยใส่ก็ได้ใส่ก็ดีแต่ถ้าไม่มีก็ยังไม่เป็นไรนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ ทีนี้เนี่ยไอ้พวกการ์ด ที่เหลือเนี่ยผม อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันแต่ผมอะแนะนำว่า พยายามหาเป็นการ์ดที่ทำให้เราได้ลูกเต๋าเยอะๆหรือว่าทำให้เราได้จั่วการ์ดไวๆนะครับ ถ้าเราได้จั่วการ์ดไวเนี่ยโอกาสที่การ์ดดีๆมาเนี่ยมันก็มีสูงขึ้นใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมใส่โคโคมิไปสองใบเลย การ์ดเอ่อจั่วจั่วเพิ่มสองเนี่ยแล้วก็มี การ์ดที่นี่หลีเย่ <laughs> ผมใส่ไปหนึ่งใบคือถ้าวางใน field มันจะได้จั่วอีกสองใบใช่ไหมล่ะเออ มันก็ทำให้เราได้การ์ดไวขึ้นดังนั้นเนี่ย พอเรามีการ์ดไวขึ้นเราก็จะอาจจะมีลุ้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ย พวกการ์ด skill กับการ์ดอาวุธหรือ artifact เนี่ยมาไวมันก็จะดีกับตัวละคร นะฮะทีนี้อีกอีกสายหนึ่งที่ผมไปลองมาละก่อนหน้านี้ผมพูดว่าผมไม่ได้เล่นสายอาหารแต่ผมลองมาละมัน work อยู่ พยายามวางถุงอาหารก่อนให้ได้พอเราวางถุงอาหารได้อาหารมันจะไหลมาเรื่อยๆ เราจะมีอาหารใช้ไม่หยุดครับทีนี้เนี่ยพอเรามีอาหารใช้ไม่หยุด ถ้าเรามีเชฟเหมา เกิดอะไรขึ้นถ้าเราเกิดใช้ใช้การ์ดอาหารจะได้สุ่มลูกเต๋ามาหนึ่งลูกนะครับ turn ละหนึ่งครั้ง ซึ่ง สายโจมตีปกติยิ่งมีลูกเต๋าเยอะก็ยิ่งดีถูกไหมเออ ประมาณนี้ไอเดียคร่าวๆส่วนการ์ดที่เหลือเนี่ยเออแล้วแต่ชอบจริงๆเฉินเหอก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่ามีไว้ก่อนผมชอบมีเผื่อไว้หน่อยสักหน่อยหนึ่งก็ดี อ่า การ์ดหนิงกวงอันนี้ toss up คือการที่เอาลูกเต๋ามา reroll ใหม่ ถามว่าดีไหมก็ดี แต่บางสถานการณ์ก็อาจจะไม่ได้ใช้นะแต่มีไว้ก็ดีใครจะคิดว่ามันเปลืองสล็อตก็ลองเอาชิ้นอื่นใส่ก็ได้ผมไม่ได้ว่ากันอ่ะอันนี้อันนี้ก็ดี อย่างเมื่อกี้ผมได้ใช้ ปรากฏว่าได้ใช้จริงๆนะ ปรากฏว่าได้ใช้จริงๆแล้วมันก็ดีซะด้วยนะก็คือการเพิ่มลูกเต๋าไฟเข้าไปหนึ่งลูกคือบางจังหวะเราขาดแค่ลูกเดียวจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์ แล้วมันก็ไม่ใช้อะไรเลยดังนั้นเนี่ย การที่ค่าการใช้ฟรีๆเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะมีก็ดี มีติดไว้นะฮะ เออจริงๆผมอยากใส่เพิ่มด้วยแต่ผมไม่รู้จะเอาอะไรออกว่ะ เอาหนิงกวงออกไหมก็ไม่อะผมรู้สึกว่าหนิงกวงอันนี้ใช้ได้อยู่นะในบางจังหวะที่เราทอยลูกเต๋าได้แย่จริงๆถ้ามีอันนี้อยู่มันช่วยได้เยอะ ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้สองคนนี้ เป็นตัวที่เพิ่มเอ่อเติมพลังงานให้ ในจังหวะที่เรารู้สึกว่าพลังงานมันมาช้าแล้วการ์ดนี้มาไว รีบวางเลยนะ แต่แน่นอนว่า priority หลักเนี่ยคือถ้าการ์ดใบนี้มา วางให้ได้ครับ ไปมอนเนี่ยเอาเฮ้ยไม่ได้ลากลงไปไหนละ <laughs> อ่านี่ ถ้ามีการ์ดไบมอนพยายามวางให้ได้ อ่ะแล้วโบทบทฟาวเนียสที่ผมใส่เข้ามาเพราะว่าอะไรเพราะว่า Yoimiya จะยืนในสนามนานที่สุดครับ ดังนั้นเนี่ย พอ Yoimiya ยืนค้ำสนามเนี่ยเขาต้องโดน damage อยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าอันนี้เหมาะ เหมาะกับ comp Yoimiya นะ ประมาณนี้หรือว่าจะใส่ หวังชูอินก็ได้หวังชูอินจะคอยเติมเลือดตัวนอกสนามซึ่งเป็นแน่นอนว่าถ้าเราไม่ได้เล่น ซิงชิวกับเซียงหลิงเนี่ยเขาก็จะไปเติมสองตัวนู้นซึ่ง แล้วแต่สถานการณ์อันนี้ผมบอกไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนไม่ดีอันไหนอันไหนดีอันไหนไม่ดีเพราะว่า มันแล้วแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่ลูกเต๋าแล้วแต่ไพ่ที่ขึ้นมือจริงๆนะมันเดาได้ยากครับเกมการ์ดมันคือการสุ่มแต่ว่า พยายามเซตการ์ดให้ได้ เหมาะกับเราที่สุดนะครับดังนั้น ก็ลองดูครับประมาณนี้สำหรับ comp Yoimiya นะฮะ หนึ่งดอกหนึ่งชีวิต ถ้า set up ได้ดีนะฮะ วันนี้ผมไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่สำหรับ อ่าเดี๋ยวจะมาแนะนำ comp อะไรดีใครอยากได้ comp อะไรก็ถามกันมาได้ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้นะ สบายๆ ผมนั่งเล่นการ์ด <laughs> นานมาก บางทีก็แบบพยายามเซตว่าเอ้ยตรงนี้อะไรยังไงนะ ผมพยายามหา comp ที่มันสนุกสนุก แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะ ชอบเล่น waifu มากกว่าเล่นตัวอวยอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ผมก็จะคาจีนไว้ในตี้เพราะว่า เออมันเล่นง่ายเนี่ยดูความชำนาญสามสิบเก้าแล้ว แต่ผมก็จะพยายามแชร์ไปเล่นตัวอื่นนั่งนะ เพราะว่าผมก็อยากให้ตัวอื่นมันความชำนาญขึ้นเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ โนเอลนี่ก็เพิ่งได้มายังไม่ได้ลองเล่นเลย เพราะว่า ได้มาหลังๆนะฮะ เพราะว่าผมมัวแต่ติดใจเล่นจีนกับการวี่อยู่ดูการวี่เท่าไหร่ สี่สิบเอ็ด <laughs> เออ เห็นไหมประมาณนี้ครับนะ นั้นก็ไปแล้วครับสำหรับ comp อ่า Yoimiya save ก่อน save ก่อน โอเค นะครับ ใครสนใจ comp ไหนก็ถามกันมาเข้ามาได้ขอเข้ามาได้นะครับ ผม JIMPENTO วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ